อยาก stream เกมต้องทำอย่างไรบ้าง ใช้โปรแกรมอะไรบ้าง และมีอุปกรณ์อะไรบ้าง หลายๆ คนนะครับในยุคนี้ก็คงอยากจะเป็น Streamer กัน อาจจะมีคำถามอย่างหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจน้องๆ เวลา stream เกมนั้นต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง และมีโปรแกรมอะไรบ้าง วันนี้นะครับพี่แนทจะมาเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่พี่แนทใช้และประสบการณ์ที่พี่แนทได้ลองทำมา ซึ่งใครที่สนใจในคลิปนี้นะครับก็สามารถกดแชร์ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นผู้ปกครองเห็นบุตรหลานท่านอยาก stream เกม สามารถแท็กลูกหลานท่านได้ด้วย หรือว่าท่านมีคนที่สนใจเกี่ยวกับการ stream เกม สามารถแท็กเพื่อนเหล่านั้นให้เข้ามาดูพี่ได้นะครับเพราะว่าอะไรหรือครับเพราะคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนใจดีนะครับนั่นก็คือ Intel Core Processor H Series นะครับผมสามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งทำงานตัดต่อ หรือแม้กระทั่งเล่นเกมหนัก ๆ ได้เลย และ CPU H Series นะครับหรือเรียกว่า Comet Lake H นะครับซึ่งตัว H ที่ว่าเนี่ยก็คือ CPU สำหรับโน้ตบุ๊กที่มีหน่วยประมวลผลกราฟิกประสิทธิภาพสูง เน้นสำหรับการทำงานเล่นเกมในโน้ตบุ๊กก็ได้แรงเทียบเท่า PC เลย ขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จแล้ว และถ้าคนดูพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ stream เกม 1 ครั้งต้องทำอย่างไรบ้าง ตามมาเลย 1. อุปกรณ์ในการ stream นะครับผมพี่แนทจะแบ่งวิธีการ stream นะครับแบ่งเป็น 3 วิธีด้วยกัน วิธีที่1เนี่ยก็คือเราจะใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ตของเรานะครับในการ stream เลย มือถือของเราเนี่ยก็จะมีเกมอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เพิ่มแค่โปรแกรมการ stream เข้าไป วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดนะครับผมเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับเราแค่มีอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพสูงๆหน่อยแล้วก็สามารถเล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วยได้เลย โดยที่โปรแกรม stream เนี่ยก็จะมีอย่างเช่น Omlet Arcade นะครับผมพูดถึงข้อดีไปแล้วมาพูดถึงข้อเสียของการ stream โดยผ่านโทรศัพท์กันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลย ผมว่ามันจะมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในยุคที่เรามีทีวี 4K จนจะเป็น 8K กันอยู่แล้วเนี่ย ความคมชัดของภาพและเสียงในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นรายละเอียดเล็กๆนะครับที่แบบคนที่เขามาดูเขาจะเลือกว่าจะติดตามเราต่อ หรือจะดูได้นานๆหรือเปล่า มันอยู่ที่คุณภาพของเราด้วย อย่างแรกเลยนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้ในการ stream ครับถ้าจะเอาแบบง่ายๆเลยนะ แนะนำให้ใช้โทรศัพท์เลย เพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าข้อเสียอะไรบ้าง ในเรื่องของภาพเสียงอาจจะไม่ดีมาก 2 เครื่องอาจจะร้อนได้ และยิ่งถ้าโทรศัพท์คุณไม่ใช่รุ่นตัวท็อปๆนะลำบาก ซึ่งวิธีนี้ก็จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เราจะข้ามไปวิธีที่ 2 กันเลย ก็คือการใช้เครื่องเล่นเกม 1 เครื่องกับเครื่อง stream หรือเครื่องส่งสัญญาณภาพอีก 1 เครื่อง โดยที่เครื่องเล่นเกมของเรานั้นจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็นมือถือก็ได้ อาจจะเป็นเครื่องเกมคอนโซลก็ได้ หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ยังได้ โดยที่วันนี้อุปกรณ์ที่พี่น่าจะเอามาแนะนำนั่นก็คือโน้ตบุ๊กที่มีชิปของ Intel นะครับ เพราะว่าคนเล่นเกมอยากได้ภาพที่มัน smooth ใช่ไหมเวลาเล่นมันก็แบบมัน happy กว่าอยู่แล้วแหละถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมอ่ะคุณรู้อยู่แล้วแหละพอเราแบบได้ภาพที่ smooth ยังไงอ่ะเราสามารถส่งไปให้กับคนดูได้อย่างนั้นเลย โดยที่ frame rate ในตัว CPU ของ H Series ตัวนี้นะครับสามารถทำได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับถึง 13% เมื่อเทียบกันระหว่างนะครับ i9 10900K นะครับกับ i7 7700K ครับซึ่งความพิเศษตรงนี้นะครับก็จะทำให้ภาพที่เราได้นะครับมีความลื่นไหล มีความ smooth มีความสวยงามนะครับส่งออกไปให้กับท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์อยู่ เวลาดูก็จะดูแล้วก็เพลินเนาะชมได้ยาวนานมากขึ้น วิธีที่3นะครับผมก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวเลย ทั้งไลฟ์นะครับก็เครื่องเดียว ทั้งเล่นเกมก็เครื่องนั้นก็สะดวกดีเนาะเครื่องเดียวก็จบเลย แต่ว่าข้อเสียก็คือเครื่องที่จะต้องไลฟ์และเล่นเกมพร้อมกันเนี่ยมันต้องใช้ CPU สูงมาก พอเราใช้ CPU สูงมากเนี่ยเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นตามนะครับผมวิธีนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนแล้วกันเนาะอุปกรณ์ต่อไปนะครับจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ นั่นก็คือเว็บแคมครับหรือกล้องของเรานั่นเอง จริงแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะไม่อยากเปิดเผยตัวเอง บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมไม่อยากมีกล้องเลย ผมพูดไม่เก่ง ผมไม่อยากแสดงตน พี่นัทก็จะเสนอแง่คิดอีกแบบหนึ่งแล้วกันเนาะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยบางทีอะครับคนที่เข้ามาดูไลฟ์เรานะครับเขาอยากเห็น reaction เรา เวลาเราตกใจ เวลาเราโกรธ เวลาเราหัวเราะ ลองดูง่ายๆ อย่างเช่น คลิปที่มีการดู reaction ของคนดู MV นี้ของคนดูคลิปนี้ มันก็เป็นคลิปที่ได้รับความนิยมแบบหนึ่ง พี่ว่ามันก็เป็นแบบเดียวกันแหละครับ คือการที่เราเล่นเกมไปปุ๊บ แล้วเขาเห็น reaction ของเรา มันก็จะเป็นความบันเทิงของเขาอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ถามว่าจำเป็นต้องมีไหมในเรื่องของกล้อง พี่ว่าแล้วแต่ท่านละกัน เพราะว่ากล้องเนี่ยก็จะมีอีกหลายแบบอยู่เหมือนกันนะ มันมีตั้งแต่กล้องง่ายๆแบบเว็บแคมก็จะไม่แพงมาก หรือว่าคุณอยากจะไปเล่นกล้องที่มีราคาหน่อยนะครับ อย่างพวก DSLR อันนี้ก็ต้องมีการ capture เพิ่มเติม อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนอีกเช่นเคย แต่ถามว่าแนะนำให้มีไหมอย่างน้อยคุณก็ต้องมีกล้องครับ อย่างที่3นะครับที่แนะนำว่าจะต้องมีนั่นก็คือไมโครโฟนครับทีนี้ไมโครโฟนเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบละกัน เพราะว่าไมโครโฟนที่หลายท่านใช้ก็อาจจะเป็น headset headset ที่ว่าคือแบบเป็นที่มีหูฟังแล้วก็มีไมค์อันนี้ก็สะดวกดี หรืออาจจะเป็นไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟน USB ก็ได้ plug and play ใช้ได้เลย อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่กำลังทรัพย์ของท่าน แต่ยังไงก็แนะนำให้มีนะครับในเรื่องของไมโครโฟน เพราะว่าเวลาเรามีไมโครโฟนเนี่ยเราก็สามารถสื่อสารกับลูกเพจได้สื่อสารกับผู้ชมได้ แต่ว่าถ้ามีใครมาด่าในเกมนะครับเราก็สามารถ mute ไมค์แล้วก็ด่าสวนได้นะครับผมไม่ควรไม่ควรไม่ควร อย่างที่ 4 ครับ นั่นก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการ stream นั่นเอง มันก็จะมีหลายโปรแกรมแหละให้เราเลือกใช้ แต่หลักๆเลยที่ฮอตฮิตกันมากเลยก็คงไม่พ้น OBS นั่นเองนะครับ ซึ่ง OBS ก็จะมีทั้ง OBS หรือว่าจะเป็นแบบ Streamlabs OBS ก็ได้ 2 โปรแกรมนี้ไม่เสียเงิน สามารถโหลดไปใช้กันได้เลยฟรีๆ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือ XSplit โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่จะต้องเสียตังค์ การที่เราเสียตังค์ไปอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเสียเปล่าประโยชน์หรอก เพราะว่าโปรแกรมนี้มันมีลูกเล่นเยอะ ใครชอบแบบไหนก็ลองเอาไปเลือกใช้กัน แต่ถ้าถามว่าแนะนำอะไรก็เป็น OBS หรือว่า Streamlabs OBS ก็ได้ ทีนี้หลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือการทำคลิปครับ การทำคลิปก็คือการทำไฮไลท์ที่เราไลฟ์ไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงเนี่ยสรุปสั้นๆ ให้ได้ใจความ ถามว่าทำแล้วดียังไง พี่แนทว่ามันจะเหมือนกับเราดู teaser หนังเรื่องหนึ่งคือหนังเนี่ยอาจจะมีความยาว 1 ชั่วโมง แต่ teaser เนี่ยเขาทำให้สั้นเหลือประมาณ 3 นาที เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของหนัง เป็นวิธีคิดเดียวกันครับกับการทำคลิปของไลฟ์เรา เวลาคนมาดูคลิปของเราเนี่ยก็ทำให้เขาเข้าใจว่า เวลาเราไลฟ์อะมันมีเหตุการณ์ประมาณไหนบ้าง ตัวตนของเราเป็นยังไงบ้าง ถ้าคนที่เขาดูไฮไลท์แล้วชอบ คราวหน้าเวลาเราไลฟ์เขาก็จะได้กลับมาดูเราอีกครั้งครับ ซึ่งการตัดคลิปนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ถ้าคุณมี CPU ของ Intel ครับผม เพราะ CPU ของ Intel นะครับสามารถทำ Catch Up ได้ถึง 5.3 GHz นะครับผมทำ Overclock ได้นั่นเองทำให้ปรับความเร็วเพิ่มขึ้นได้ทำให้การทำงานของคุณเนี่ย smooth ขึ้น โดยเฉพาะเวลาตัดวิดีโออ่ะ พอตัดวิดีโอต้อง render ใช่ไหมพอ render เนี่ยมันก็ทำงาน smooth ขึ้น ทั้งหมดนะครับที่พี่แนทกล่าวมานะครับก็เป็นแค่เบื้องต้นแบบคร่าวๆมากๆเลยนะครับผม ถ้าใครที่สนใจในการ stream แบบเบื้องลึกนะครับ อย่างเช่นการ set up โปรแกรมอย่างไร การจัดไฟต้องจัดไฟยังไง ใช้ green screen ดีไหม อุปกรณ์ที่พี่แนทใช้มีอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ พี่จอยรู้ไหมลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเผื่อจะมีโอกาสจะได้ทำคลิปต่อไป ส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ CPU จาก Intel มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ใครที่อยากจะเริ่ม stream นะครับ ก็แนะนำ CPU ของ Intel เลย สามารถไปช็อปกันได้นะครับ ที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Advice นะครับผม Banana IT City นะครับ หรือว่า JIB ก็ตามหรือจะเป็นช็อปออนไลน์ก็ยังได้นะ สุดท้ายนี้ครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ หรือจะไปถามพี่ในไลฟ์ก็ได้นะครับ พี่ไลฟ์เกือบทุกวันแหละที่เพจ Natty เสือร้องไห้ ไว้ไปเจอกันในไลฟ์นะครับผมวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ บ๊ายบาย